โอเคครับผมต่อสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่เกม Blue Archive กันนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มน้องคิเคียวชุดว่ายน้ำเนาะ เป็นตัว เหตุผลที่สุ่มก็ นานแหละ อ่ามีโลฟรีอยู่ สามสิบโลโอเค อ่าสุ่มรอบแรกโลที่สิบ ประมาณ เรียบร้อยโอ้
自警団任務の延長ですね。
ทองสองใบ ก็ไม่ได้ใช้อ่ะ
トリニティの安全のためなら
ผมมีงบประมาณอยู่ประมาณสองร้อยโลนะผมว่า
いくらでも協力します。
น่าจะออกอยู่เลยนะสองร้อยโลตัวหนึ่งก็ไปอีกตัวหนึ่งได้ประมาณสักสองตัว อ่ายังยังยังไม่ออกยี่สิบโลแล้ว ที่ผมก็หวังว่ามันจะได้แบบสุ่มเยอะได้ก่อน
ごきげんよう。あ、
สองร้อยโล
こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。
แน่ๆ ยี่สิบโลเลย อ่าตัวฟรีหมดแล้ว สุ่มไปเรื่อยๆอ่า ทองสองใบอีกแล้ว
本の中の物語。説明や解説が必要なら私に任せてください。
ลุ้นดวงมันลุ้นยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยตู้ข้างๆเนี่ย ยูคาริโอ ครับตู้เผื่อมันออก เพราะว่าเป้าหมายผมก็แบบ ขอให้สองร้อยโลนี่ขอให้ออกหนึ่งตัวก็พอแล้วแบบอีกตัวอีกตัวหนึ่งแบบผมจะเนี่ย
あの、
จะไปกดแลกเอา
私が来てもよかったんでしょうか。
ยังไม่ออกโอ้ตัวใหม่เลยนะสองดาว
邪魔だと思いましたら、
อู้
い、いつで、いつでてください。
เออเฮ้ยน่ารักต้องดูหน้าตาน้องเออ ยังอีก ยังท้องอีกเหรอ
本の中の物語のように、
เฮ้ยห้าสิบโลแล้วไม่เอาห้าสิบโลแล้ว
私たちの物語が始まります。
หกสิบโล โอ้ยัง มันจะรู้มันไม่ใช่เรทอัพแต่ผม ผมก็น่าจะรอครบรอบเกมอีกทีนึงผมว่าอาจจะไม่มีสุ่มแล้วเลย งบหมด
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
เราสุ่มไปสองร้อยโลก็
私がすぐに駆けつけますよ。
เพชรก็เหลือประมาณสักสองหมื่นนิดๆเนาะ มาตูดเลยแหละสุ่มได้อีกรอบหนึ่ง เงียบๆแปลกๆไหมนี่มันเจ็ดสิบโลแล้วไหมอะ อ๋อหนักเลยทองอันเดียว
ミレニアムサイエンススクール所属、
อยู่กะ
音瀬こたまの声が聞こえたので、
อ่า โลที่แปดสิบ
ここに来ました。
มันจะร้อยโลแล้วนะจะมาถึงครึ่งทางแล้วนะเรายังไม่ได้เลยเลยนะเนี่ย อ่าอืม ฟ้า ตอนนี้เริ่มขี้เกียจวาดแล้วนะโอ้โหอีกแล้ว
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
โลสองรอบติดเลย รวมกับเกิดยังจะน้อยนะ อ่าโลที่เก้าสิบจะครึ่งทางแล้วอีกโลเดียวครึ่งทางแล้ว โอ้ยัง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 เงียบอีก ไอ้น้องไม่ชอบผมอ๋อ ครึ่งทาง ตีถ้าครึ่งทางแต่อีกโลเดียวเอง ขนาดนี้แล้ว
奥空彩音です。
มันบล็อกเลทหรือเปล่า
ただいまより先生の支援を担当します。
โอ้ทองสักกี่ใบเมื่อกี้ มันจอกม่วงให้หรือเปล่ามันเลย มันเลยออกทองให้ฮะ โอ้ร้อยโลที่หนึ่งร้อยอีก ตัวอะไรเอ่ย โอ้ใบที่สองด้วย
小さいからってなめないで。
ดู ลุ้นลุ้น เออดูเหมือนจะไม่ใช่นะ ว้า ลุนเท
おわか。
ฮินาตะ
えへへ。お祭り運営委員会の静子
เออนักเรียน
です。これからよろしくお願いしますね、
เออ
先生。
เกลือเกลือ มันจะเป็นตัวใหม่ก็เถอะ
ああ、はいはい、そうですよ。のセリフです。
แต่เป้าหมายมันไม่ใช่ อืมน่าจะเงียบไปยาวเลยนะผมว่า ออกมาแล้ว
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじ
ที่ร้อยสิบ ต่ำๆสองร้อยโลขอตัวนึงก็ได้ในหน้าตู้น่ะ ไม่ใช่สองดาวนะสามดาว ยังเงียบต่อ
ごきげんよ
ถึงจะมึงสุ่มไปได้ก็เถอะ
う。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
โอ้ โลที่ร้อยสามสิบ ยังอีกยังเงียบอีกยังมีความหวังอยู่อีก เจ็ดสิบโล
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
กลับมาตู้หลักนะครับ โลที่ร้อยสี่สิบ เฮ้ยพี่มาแล้ว ม่วงมาม่วงมา เขียนในทีแล้วรูปหัวใจแล้วก็เซ็นลายเซ็น โอ้โลที่หก
自警団任務の延長ですね。
อ่าตัดมาเลยแล้วกัน
たとえ暑い日差しの下でも、
ลากาโมชุดว่ายน้ำ
冷たい水の中でも、
อะไรเนี้ยตัวซ้ำ
どこですのでこの夏も私から離れないでくださいね。
อืมน่าจะเงียบถึงจะมีความหวังอยู่นิดนึงก็เถอะผมว่า
あ。
เรายังมีความหวังอยู่อีกห้าสิบโลไหมอ่ะ
ゲヘナ学園試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
ใช่อีกห้าสิบโล ก็
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
เข้าเพชรเพชรเข้ามาเยอะแล้ว โอ้เราสามหมื่นแล้ว ได้ตัวเดียวแน่เลยอ่ะ ยังมีความหวังอยู่
夢かと思った。
ออกสักตัวนึงก็ยังดี
今この瞬間。
สองหมื่นเก้าอันนี้เอาไปก่อน
こんにちは、先生。
สองหมื่นเจ็ดเอาไหม
これからよろしくね。
อย่างนี้ อย่างเงียบต่อ ไอ้สามดาวมันก็มานะแค่มันไม่ใช่ตัวต้องการนะ
少女を美しくするのは化粧ではなく
ยังมีความหวังอีกสามสิบโล
日常さ。
เงียบ เงียบกิ๊บ เออฟ้า โอ้
小さいからってなめないで。
ความหวังเราเหลืออีกสามยี่สิบโล
将来性はものすごいんだから。
ร้อยแปดสิบโอเพชร จะหมดแล้วเหลือสองหมื่นหกแล้ว ไม่ได้ อืม เดี๋ยวลุ้นอยู่เดี๋ยวลุ้นอยู่เฮ้ยโลที่สอง
自警団任務の延長ですね。
เออ เออเมื่อได้คิดมาเออมันดูไม่ใช่นะ เออ
メリークリス
โอ้เราไม่มีโอกาสแล้ว
夏の青春活動って言えば
เฮ้ย สองร้อยโลไม่ได้เลยเลย
海しかないよな。
อีกโลนึงผมคงไม่หวังแล้วแหละอีกสิบโลนะ
みんな準備はいい？
เออสองหมื่นห้าเออคือรอบเหลือสองหมื่นสี่ โดนคนเราแล้วเนี่ย
小さいからってなめないで。試練が怖い時、苦難に負けそうな時、
โอเค ก็
私が一
หลักความเป็นจริงมันควรจะไม่เกลือเพราะว่าเราได้สี่เราได้สามดาวมาสองมาสามตัวเนี่ยแต่ความ ตอบเป้าหมายเราไม่ใช่ไง อืม อ๋อ
百花繚乱の作戦参謀だもの。
อืมอ๋อ เอาเป็นว่า เราได้เศษฟรีเป็นวันอะ
水泳も時宜に等しい。
แถมให้กลายเป็นว่าเป็นสี่ดาวแล้วเนี่ย ก็ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่ารู้สึกเกลือมากแล้วคลิปนี้